สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผมป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันจันทร์ที่สามกรกฎาคมคศสองพันยี่สิบสามนะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกมวยไทยพันธมิตรจัดโดยโปรโมเตอร์กลุ่มพลังใหม่นะครับนำโดยเสี่ยสมหมายสกุลเมตตาใจถึงพึ่งได้จัดมวยดีราคาถูกไว้ที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองนะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลา สิบแปดจุดสิบห้า น.เป็นต้นไปนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง เจ เค เอ็น สิบแปด ในช่วงแรกนะครับส่วนช่วงที่สองก็จะถ่ายทอดสดทางเพจกลุ่มพลังใหม่ในเวลา ยี่สิบจุดสามศูนย์ น.โดยประมาณนะครับ มาดูมวยคู่ที่หนึ่งในรายการศึกมวยไทยพันธมิตรประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านสั่งปราบทอไกเนตรหรือลูกพิชิตนงลักกุ้งเผานะครับมวยจากอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ซ้อมที่ค่ายมวยลูกพิชิตที่จังหวัดสุรินทร์นะครับวันนี้เจอกับทางด้านเด่นพิชิตแดนเซนจิลลี่หรือ ที บี เอ็ม ยิมมวยจากอำเภอนายงจังหวัดตรังนะครับซ้อมที่ค่ายมวยแดนเซนจูรี่ที่จังหวัดตรังนะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านสั่งปราบทอไกเนตรนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบจุดหก ขาดไปจุดสี่นะครับส่วนทางด้านเด่นพิชิตแดนเซนจิลลี่นะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบสองจุดสอง ลดไป หนึ่งจุดสอง นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเด่นพิชิตแดนเซนจิลลี่นะครับเป็นมวยซ้ายเข่าแหลมแทงเจ็บปั้มในไล่แขน จับคอเด้งตีมีฟันศอกสวนกลับครับแล้วก็เหลี่ยมเชิงดีไปปลายยืนระยะมั่นคงครับวันนี้ได้ลอยได้ใหญ่นะครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเด่นพิชิตแดนเซนจิลลี่นะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านเด่นพิชิต แดนเซนจิลลี่นะครับก็ไปแพ้น็อกให้กับทางด้านมงคลเพชรสอส มงคลการช่างในยกที่สี่นะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่กองทัพอากาศดอนเมืองไฟล่าสุดนะครับไปชนะน็อกฤทธา บี เอส มวยไทยในยกที่สามเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่กองทัพอากาศดอนเมืองครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านเด่นพิชิตแดนเซนจิลลี่นะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกและก็ฟอร์มหลังของทางด้านสั่งปราบทอไกเนตรกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านสั่งปราบทอไกเนตรนะครับเป็นมวยเตี้ยล่ำบึก บู๊เตะขาเจาะยางต่อยหมัดหนักลุ้นนับลุ้นน็อกได้ตลอดปั้มในแข็งแกร่งแข็งแรงครับเสียเปรียบรูปร่างครับนี่คือสไตล์การชกของด้านสั่งปราบทอไกเนตรนะครับส่วนฟอร์มหลังของทางด้านสั่งปราบทอไกเนตรนะครับก็แพ้คะแนนฟรีโน่ชอเกตวินาเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบหก ที่เวทีมวยราชดำเนิน ไฟล่าสุดก็ไปชนะน็อกหลักหินสิทธิ์จ่าอุ้มเมื่อที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันหกสิบหก ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านสั่งปราบทอไกเนตรนะครับ สำหรับมวยคู่ที่หนึ่งในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเด่นพิชิตแดนเซนเจลลี่นะครับ ชอบมวยสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บจัดไปอย่าให้เสียนะครับคู่นี้หนึ่งในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านเด่นพิชิตแดนเซนเจลลี่ จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สองกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สองในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านห่วงเชื่อมเงาะบางกะปิหรือซิลมวยไทยหรือบ้านแลมบ้าหรือววัชรพลมวยจากจังหวัดชลบุรีนะครับซ้อมที่ค่ายมวยสอสมหมายที่บางกะปินะครับนักมวยนายะนะครับ วันนี้เจอทางด้านเพชรคีรี ป๋องเซเว่นฟาร์มนะครับ หรือโอบางนา มวยจากจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับซ้อมที่ค่ายมวยป๋องเซเว่นฟาร์มที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านห่วงเชื่อมเงาะบางกะปินะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดสอง ลดไปจุดสองส่วนทางด้านเพชรคีรี ป่องเซเว่นฟาร์มนะครับ ชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดแปด ลดไปจุดแปดครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านเพชรคีรีป่องเซเว่นฟาร์มนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องดักสาดแข้งโต้แรงขวางหน้าดันแทงอาวุธหลากหลายครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรคีรีป่องเซเว่นฟาร์มนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านเพชรคีรีนะครับก็ชนะคะแนนเพชรพันแท้สอเถรพัฒน์เมื่อวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เวทีมวยราชดำเนินไฟล่าสุดไปชนะน็อกระฆังทองสอเทียนทองในยกที่สี่เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรคีรีป่องเซเว่นฟาร์มนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านห่วงเชื่อมเงาะบางกะปินะครับนักมวยในยะนะครับ วันนี้ มาสไตล์เหมือนเดิมนะครับทาหน้าปะแป้งทาลิปมาครับสไตล์การชกของเขาก็เป็นมวยเข่าในอาชีพเดินชนชวนทะเลาะ แล้วก็เป็นมวยที่ขยันออกอาวุธนะครับเดินหน้าท้าชนครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านห่วงเชื่อมเงาะบางกะปินะครับฟอร์มหลังของทางด้านห่วงเชื่อมก็แพ้น็อกให้กับทางด้านยอดศิลาแดงเขาทรายในยกที่สี่เมื่อวันที่สิบเก้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่เวทีมวยราชดำเนินไปแบบพลิกล็อกแล้วก็ไฟล่าสุดชนะคะแนนอาปาเช่เพชรสี่หมื่นเมื่อวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่กองทัพอากาศดอนเมืองครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านห่วงเชื่อมเงาะบางกะปินะครับสำหรับมวยคู่ที่สองในวันนี้นะครับผมยังชอบมวยเจ้าบ้านนะครับผมออกไปที่ ประเทืองนัยยะครับออกไปที่ห่วงเชื่อมเงาะบางกะปินะครับกำลังห้าวกำลังสดแข็งแกร่งแข็งแรงครับได้ลอยได้ใหญ่ครับวันนี้ผมมองว่าน่าจะเอาอยู่ครับคู่ที่สองในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านห่วงเชื่อมเงาะบางกะปิ จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านดินเนื้อทองหมวดพงหนึ่งเก้าหนึ่งหรือสจโอเล่ยโสธรหรือมรัตนบัณฑิตหรือปอเกียรติยิมนะครับนักชกจากเมืองขอนแก่นซ้อมที่ค่ายมวยทีเด็ดเก้าเก้านะครับอยู่กับเฮียตีทีเด็ดเก้าเก้าโดยมีผู้กองพงหนึ่งเก้าหนึ่งและก็คุณนายแนนนะครับวันนี้จะมาให้กำลังใจศิษย์รักถึงเวทีนะครับเจอกันทางด้านเพชรก้องฟ้า ที บี เอ็ม ยิมหรือก้องฟ้าสออุสมานหรือสอแสนสุขหรือก้องฟ้า เค บี แอล มวยไทยยิมครับหรือศิษย์หนุ่มน้อยหรือทนายมิเชลนะครับนักชกจากจังหวัดพังงาซ้อมที่ค่ายมวย ที บี เอ็ม ยิมนะครับของเสียตั้มกีรติเจริญลาภย่านรามคำแหงนะครับแล้วก็มีครูอิทครับ ที บี เอ็ม ยิมคอยดูแลอย่างใกล้ชิดวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านดินเนื้อทองหมวดพงหนึ่งเก้าหนึ่งชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบหกจุดหก ลดไปจุดหกนะครับส่วนทางด้านเพชรก้องฟ้า ที บี เอ็ม ยิมนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบห้าจุดหก ขาดไปจุดสี่ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านเพชรก้องฟ้า ที บี เอ็ม ยิมนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องดักศาสตร์แข้งแทงเข่าหลักเหลี่ยมดีเก่าเก๋าเกมกว่าครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรก้องฟ้า ที บี เอ็ม ยิมนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านเพชรก้องฟ้า ที บี เอ็ม ยิมนะครับก็ไปชนะคะแนนมังกรยูฟ่าบูมเด็กเซียนเมื่อวันที่ยี่สิบหกมีนาคมสองพันสิบหกที่ท่อน้ำไทยไฟล่าสุดนะครับแพ้น็อกให้กับทางด้านขุนศึกน้อยยูฟ่าบูมเด็กเซียนในยกที่ห้าเมื่อที่ยี่สิบพฤษภาคมสองพันสิบหกที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านเพชรก้องฟ้า ที บี เอ็ม ยิมนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของด้านดินเนื้อทองหมวดพงหนึ่งเก้าหนึ่งกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านดินเนื้อทองหมวดพงหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับเป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นแข้งซ้ายแรงบูดุดันเตะขาต่อยหมัดแรงแข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านดินเนื้อทองหมวดพงหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับสำหรับฟอร์มหลังนี่ยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นนะครับ แพ้คะแนนยอดกตัญญูชออัจฉริยะเมื่อวันที่สิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อย ร้อยหกสิบหก ที่อ้อมน้อย ไฟล่าสุดแพ้น็อกให้กับทางด้านโชคดีแม็กจันดีในยกที่สามเมื่อที่ห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ลุมพินีครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านดินเนื้อทองหมวดพงหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับสำหรับมวยคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านดินเนื้อทองหมวดพงหนึ่งเก้าหนึ่งวันนี้เขาจะมาแจ้งเกิดครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับคู่ที่สามในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านดินเนื้อทองหมวดพงหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับให้ไปห้าดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการรีแมตช์ไฟกันอีกหนึ่งครั้งนะครับระหว่างเพชรมาวินสิงห์มาวินเจอคู่ปรับเก่าโคจสิทธิ์ท่าแซะยาสัตว์นะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์เมื่อเช้าในทางด้านเพชรมาวินสิงห์มาวินนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดสอง ลดไปจุดสองส่วนทางด้านโคจสิทธิ์ซ่าท่าแซะยาสัตว์นะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดสี่ ลดไปจุดสี่ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองนะครับสำหรับโคจสิทธิ์ท่าแซะยาสัตว์หรือหยกทองปิ่นสินชัยหรือพักยกหนึ่งหนึ่งแปดนะครับมวยจากอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะครับซ้อมที่ค่ายมวยท่าแซะยาสัตว์ที่จังหวัดชุมพรครับสไตล์การชกของเขาก็เป็นมวยจังหวะฝีมือเข่าในเหนียวแน่นขวางหน้าดันแทงปั้มดีบูดุดันและก็เพิ่งกลับมาหายใจ สองสาม ไฟท์ครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านโคชสิทธิ์ท่าแซะยาสัตว์นะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านโคชสิทธิ์ท่าแซะยาสัตว์นะครับก็แพ้คะแนนทางด้านเพชรนาย่านาย่าปาร์ควิวขอนแก่นเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกที่กองทัพอากาศดอนเมืองชนะคะแนนขุนไก่สอวังเสือเมื่อวันที่ยี่สิบสี่เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่กองทัพอากาศดอนเมืองไฟล่าสุดนะครับแพ้คะแนนเพชรมาวินสิงห์มาวินเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่อ้อมน้อยครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านโคชสิทธิ์ท่าแซะยาสัตว์นะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านเพชรมาวินสิงห์มาวินนะครับสำหรับเพชรมาวินสิงห์มาวินหรือห้างทองเมลดาหรือสิงห์มาวินหรือพลอยวีระบ้านโพมวยจากอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังนะครับซ้อมที่ค่ายมวยสิงห์มาวินนะครับอยู่กับเสียหนึ่งสิงห์มาวินแล้วก็มีเทรนเนอร์คู่ใจ เข็มสิงห์มาวินนะครับคอยดูแลเอาใจใส่นะครับ สำหรับสไตล์การชกของนั่นเพชรมาวินสิงห์มาวินนะครับก็เป็นมวยซ้ายสูงยาวเข่าดีฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายมีเข่าโยนแทงเสียบแหลมแทงเจ็บครับแล้วก็เคยชนะมาวันนี้ ใครจะเป็นหมู่หรือจ่าก็ต้องติดตามนะครับสำหรับฟอร์มหลังของน่านเพชรมาวินสิงห์มาวินนะครับก็แพ้น็อกให้กับทางด้านราชันสอสมนึกในยกที่สี่เมื่อวันที่สิบสองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่กองทัพอากาศดอนเมืองแล้วก็มาเสมอกันกับทางด้านยอดบัวงามลักกี้บันเทิงเมื่อวันที่ยี่สิบสามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ช่องเจ็ดสีไฟล่าสุดนะครับชนะคะแนนโคชสิทธิ์ท่าแสยาสัตว์เมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรมาวินสิงห์มาวินนะครับสำหรับมวยคู่ที่สี่ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรมาวินสิงห์มาวินนะครับผมมองว่าน่าจะย้ำแค้นอีกหนึ่งคำลบนะครับคู่ที่สี่ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรมาวินสิงห์มาวินนะครับให้ไปห้าดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ